สวัสดีค่ะ สเปครบเนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะทุกคนค่ะ จะพามากินมะขามนะคะทุกคนค่ะ มะขามนี้ก็เป็นมะขามหวานอมเปรี้ยวนะคะทุกคนค่ะ เขาแกะเม็ดเสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เหลือแต่เนื้อนะคะ เขาก็จะโรยน้ำตาลแล้วก็พริกนะคะ ทุกคนค่ะรสชาติจะอร่อยมากนะคะ ภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะมะขาม ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์แถวบ้านน้องปีก็คือเขาเรียกว่ามปืนมปืนมปืนก็คือมะขาม นี่นะคะ ทุกคนค่ะ มากินมะขามด้วยกันนะคะ โมโหมปืนจุมเคนียนะจ้า อันดับแรกก็ขอขอบคุณป๊าป๊านะคะ ที่ ซื้อมะขามมากินนะคะ พอกินนะคะเขาบอกว่ามะขามนี้ มันจะมีแบบว่าโรยน้ำตาลนะคะ คือโรยสกอร์นะจ๊ะก็คือน้ำตาลก็คือสกอร์นะจ๊ะ พอกินแล้วนะคะรสรสชาติอร่อยนะคะ มีใส่พริกด้วยนะคะ เมียนดาอันตีพองนะจ๊ะก็คือใส่พริกด้วยนะคะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ทุกคนคะ อร่อยมากจะนันจะนับ มา ใส่ดอกไม้ดาวเรืองนะคะ เพื่อมากินมะขามนะคะ ทุกคนค่ะ ดอกไม้ดาวเรืองปากกาดาวเรือง ปากกาดาวเรืองก็คือดอกไม้ดาวเรืองนะคะ อร่อยค่ะทุกคนจะนันจ้า มะขามปื้น อร่อยมาก ต้องทำตาอย่างนี้ด้วยนะคะ เพราะมันมีความเปรี้ยวๆ อืม อร่อยค่ะทุกคนอืม อร่อยก็คือจะนันนะจ้าจะนันจะนับก็คืออร่อยมาก มะขามใส่น้ำตาลนะคะ ปืนดะสกอปืนดะสกอก็คือ มะขามใส่น้ำตาล กินให้ทุกคนดูนะคะจะได้น้ำลายแบบ บางคนสงสัยจะคือน้ำลายตามนะคะมัน อร่อยค่ะทุกคน เดี๋ยวกินแบบให้สวยๆนะคะทุกคน อร่อยเปรี้ยวๆหวาน เวลาเขาคลุกน้ำตาลด้วยนะคะทุกคนโรยน้ำตาลด้วย เวลาเรากัดมันจะมีแบบกัดน้ำตาลด้วยกรุบกรุบกรุบ แล้วคนเนี้ยเราก็อยากกินแบบว่าจิ้มน้ำพริกใช่ไหม เขาโรยพริกแล้วอะค่ะทุกคนมันก็รสชาติแบบอร่อยอะ มีความเผ็ดความหวานความเปรี้ยวนะคะอืม เผ็ดหวานเปรี้ยวอืมฮอนปะแอมจูนะจ๊ะ พูดอีกรอบหนึ่งนะคะ เผ็ดหวานเปรี้ยวฮอนปะแอมจูอืม อืม อือหือ มีเม็ดค่ะทุกคน
พิมพ์มา
มีเม็ดอันหนึ่ง
แม่ที่พิมพ์มา
เม็ดยังเหลือหนึ่งนะคะทุกคนค่ะเกลือบอย่างเนา มามาเกลือบนะจ๊ะ มากินมะขามด้วยกันนะคะ โมโหมปืนจุ่มคะเนียนะจ้า มะขาม ปืน กินเลยค่ะโหบเลยจ้ะ น้องปีจะพูดภาษาไทยกับภาษาเขมรนะคะไม่ต้องงงนะคะ เป็นเรื่องของปกตินะคะทุกคน ในยายภาษา ซีเอ็มหนองภาษาเขมรนะจ๊ะ มันบะงงแต่นะจ๊ะ กระเริงปกติ ไม่มีเพลงหรอกค่ะทุกคน แต่อยากให้ทุกคนมาดูน้องปีแล้วมีความสุขแฮปปี้นะคะ อืม ทุกคนค่ะสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันเอ่ยนะคะ ไปเที่ยวก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะคะปลอดภัยไว้ด้วยนะคะทุกคน ทุกคนค่ะกินมะขามน้องก็เพลินนะ อืมอร่อย เห็นน้ำตาลไหมเคยสกอ เปรี้ยวหวานสะใจมาก ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะทุกคนค่ะ มะขามเปรี้ยวทำไมเขาถึงต้องคลุกน้ำตาลกับ อ่า พริกนะคะทุกคนค่ะทำให้เรามีความรสชาติที่ว่า กินแล้วมีความแบบว่าหวานๆนะคะเปรี้ยวๆมันก็ทำให้เรากินแล้วอร่อยเพลิดเพลินนะคะทุกคนแล้วก็โรยพริกให้เราด้วยนะคะแบบไม่ต้องไปทำน้ำจิ้มมาต่างหากเลยค่ะทุกคนค่ะอร่อยค่ะ รวมแล้วอร่อยมาก เห็นพริกไหมคะทุกคนคะเคยเต้ เห็นพริกไหมเคยเต้ หวานเผ็ดเปรี้ยว เดี๋ยวภาษาไทยนะคะทุกคนคะกินอีกคำหนึ่งนะคะภาษาเขมรสุรินทร์ฮบติด มาคำเลยอ่ะ เก็บไว้กินต่อวันหลังนะคะทุกคนวันหน้าสิวันหลังไม่มีแล้ว มีวันหน้านะคะ เวลาเราปิดถุงนะคะทุกคนอยากให้มันบวมก็ทำแบบนี้นะคะไม่ใช่ปิดอย่างนี้ให้ถุงแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ อืม อย่างนี้นะคะ เพื่อทำให้ถุงเราบวมนะคะทุกคน ให้มีลมเข้านะอืม เก็บไว้เก็บไว้กินวันหน้าต่อนะคะทุกคนนะคะ ภาษาไทยนะคะขอไปก่อนนะคะภาษาเขมรสุรินทร์สมตสนจ้าบ๊ายบาย